อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ Healthy Life สุขภาพดีมีทางลัดกับเภสัชกรเมทัศน์กวินกุล วันนี้จะมาดำเนินรายการคนเดียวเลยนะครับ เนื่องด้วยลินนัสหรือว่าเนื้อทรายเนี่ยติดภารกิจสำคัญเนาะเราก็จะมาพูดเรื่องที่มันคุยกันง่ายๆ เหมือนคุยกับเพื่อนคุยกับคนรู้จักกันมากกว่าเนาะเพราะทุกทีเนี่ยผมก็จะคุยกับลินัสสองคนทำให้เราเหมือนพูดคุยกันโต้ตอบกันเนาะแต่ทีนี้พอเราพูดกับกล้องเนี่ยผมก็จะพยายามลดความเป็นทางการลดลงเนาะเหมือนว่ามีคนน่ะหรือว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยนั่งอยู่ตรงข้ามจะได้สื่อสารกันตรงกันมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นตอนที่ห้าสำหรับรายการของเราแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสี่ตอนก่อนหน้านี้ก็สามารถไปดูย้อนหลังไปจดรายละเอียดจดชื่อตัวยาจดชื่ออาหารเสริมได้ในที่ช่อง YouTube Channel ของเรานะครับเวลา search YouTube ก็ search ชื่อง่ายๆเลยนะครับว่า OEM Life by NK นะครับก็จะมีรูปผมนะครับขึ้นมาเป็นหน้าปกวิดีโอใครจำหน้าได้ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยเนาะโดยที่เราจะแยกตอนเนาะตอนแรกเราทำเป็นสี่ตอนแต่ว่าพอเอาไปลง YouTube เนี่ยมันจะนานเกินไปเป็นหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่านานเกินไปอยากจะฟังเฉพาะบางตอนบางส่วนเนี่ยผมก็ได้ซอยออกมาเป็นตอนสั้นๆย่อยละเอียดลงไปอีกเนาะว่าบางตอนนี้เกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานของโรคนั้นๆตอนนี้เกี่ยวกับการดูแลตนเองตอนนี้เกี่ยวกับยาและอาหารเสริมแล้วก็ขอฝากช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารดีๆจากเรา Life by NK ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับทาง Facebook Page Official Life by NK ตามลิงก์แล้วก็ คิว อาร์ Code ตามนี้เลยนะครับเอาละครับก็ขอฝาก YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้ตอนที่ห้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคที่อาศัยอยู่ในตัวเราแต่แบคทีเรียที่จะมาพูดคุยกันวันนี้ไม่ได้พูดถึง แบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคทำให้เราไม่สบายทำให้เราท้องเสียใดๆนะครับเป็นแบคทีเรียชนิดดีที่ช่วยลำไส้เราทำงานช่วยระบบการย่อยอาหารให้ดีขึ้นช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นแบคทีเรียนี้จะมีชื่อว่าโปรไบโอติกนะครับเริ่มจากพื้นฐานกันเลยนะแบคทีเรียก็คือสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยที่มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไป โดยที่ขนาดของมันเล็กกว่าเซลล์ของคนอีก เท่าที่เราเรียนมาเนาะก็คือการที่เราเกิดโรคการติดเชื้อต่างๆเนี่ยก็เกิดจากแบคทีเรียเกิดจากไวรัสพวกจุลชีพต่างๆเหล่านี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีการศึกษาใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยว่าจริงๆแล้วมันก็มีแบคทีเรียที่มันดีอยู่ในตัวเราเหมือนกันอยากจะจัดเป็นสามกลุ่มดีกว่าแบคทีเรียที่ไม่ดีเลยทำให้เราเกิดโรคแบคทีเรียที่มันประจำถิ่นอยู่ตรงนั้นอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแต่มันไม่ได้ทำอะไรกับอีกอันนึงก็คือแบคทีเรียที่ดีก็คือยิ่งมีเยอะก็ยิ่งช่วยทำให้ร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้นหรือว่าระบบการขับถ่ายหรือระบบการย่อยอาหารนั้นก็จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีอันนี้คือพื้นฐานซึ่งแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยเขาจะมีการตั้งชื่อว่าโปรไบโอติกโปรก็คือชอบหรือว่าเป็นเป็นฝ่ายฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อย่างเงี้ยส่วนคำว่าไบโอติกเนี่ยมาจากคำว่า bio เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของชีวะเรื่องของชีวิตอะไรประมาณนี้โปรไบโอติกก็คือสิ่งที่ไปช่วยหรือไปอยู่ฝ่ายเดียวกันกับชีวิตที่ไปที่มาของโปรไบโอติกเนี่ยเริ่มต้นจากมีการศึกษาว่ามีชนกลุ่มอยู่ชนกลุ่มถ้าจำไม่ผิดน่าจะบัลแกเรียแล้วก็พบว่าคนกลุ่มเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วก็อายุขัยที่ยืนยาวเขาไปศึกษาหาสาเหตุว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คนกลุ่มเนี่ยสุขภาพดีอายุขัยที่ยืนยาวเขาก็เลยไปเจอมาว่าอาหารประจำถิ่นที่คนแถวนั้นกินกันบ่อยก็คือโยเกิร์ตก็เลยมาดูซิว่าในโยเกิร์ตเนี่ยมันมีอะไรทำไมถึงช่วยทำให้เขามีสุขภาพที่ดีแล้วก็อายุที่ขัยที่ยืนยาวก็ไปพบว่ามีแบคทีเรียอยู่ตัวนึงที่ชื่อว่า Lactobacillus acidophilus แบคทีเรียตัวเนี้ยจะชอบอยู่ในโยเกิร์ตคือเกิดจากกระบวนการหมักเพื่อเปลี่ยนจากนมเป็นโยเกิร์ตเนี่ยจะมีแบคทีเรียตัวเนี้ยอยู่ในนั้นเพื่อเปลี่ยนแลคโตสย่อยแลคโตสและให้ทำให้มันกลายเป็นโยเกิร์ตทีนี้พอคนกินโยเกิร์ตเข้าไปเนี่ยนอกจากจะได้สารอาหารจากนมแล้วเนี่ยก็จะได้ตัวแบคทีเรียตัวเนี้ยเข้าพ่วงเข้าไปด้วยพอเข้ามาอยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของระบบย่อยอาหารด้วยความสามารถที่มันชอบกรดมันก็สามารถทนในสภาวะกระเพาะอาหารได้ประมาณหนึ่งอาจจะไม่มากแต่ว่ามันก็อยู่รอดไปจนถึงลำไส้ของเราลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ของเราหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเจริญเติบโตในนั้นแล้วก็ไปช่วยให้ลำไส้ของเราเนี่ยย่อยอาหารได้ดีขึ้นพอมีอาหารมาเนี่ยนอกจากจะมีน้ำย่อยจากลำไส้จากน้ำดีของเราไปช่วยย่อยแล้วเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียเนี่ยไปช่วยกินอาหารตรงส่วนนี้แล้วก็ย่อยเป็นชิ้นเล็กๆออกมาทำให้ลำไส้เนี่ยดูดซึมได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ก็ยังทำให้การขับถ่ายดีขึ้นด้วยอันนี้ก็คือเป็นที่ไปที่มาหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการศึกษาอื่นๆตามมาเยอะเลยว่ามีแบคทีเรียชนิดไหนอีกไหมที่ช่วยประมาณนี้อีกบ้างหรือว่ามีแบคทีเรียไหนที่มันอยู่ในลำไส้เราที่ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายเราดีขึ้นที่เจอกันได้บ่อยๆในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ กลุ่มกลุ่มนี้คือเป็นตระกูลของมันเฉยๆเดี๋ยวมันจะมีแยกย่อยลงไปอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราไว้เบรกหลังๆแล้วกันเราค่อยมาเจาะลึกแต่ละตัวเนาะแต่ที่เกริ่นๆไว้กันเลยก็คือมีพวกแลคโตบาซิลัสอันนี้คนจะได้คุ้นชื่อสุดเนาะเพราะว่ามีทั้งในโยเกิร์ตในนมเปรี้ยวยาคูอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีมานานคนเริ่มคุ้นชื่อละต่อมาก็คือ Bifidobacterium ตัวนี้ก็เป็นแบคทีเรียที่ดีมากๆเลยก็ค้นพบได้ประมาณนึงแล้วแต่ว่าคนยังไม่ค่อยคุ้นชื่อกันเนาะต่อมาคนรู้จักน้อยกว่านั้นลงไปอีกก็คือไม่ใช่กลุ่มแบคทีเรียจะเป็นกึ่งๆเชื้อราละ Saccharomyces หรือว่าเราเรียกว่า Brewer yeast เป็นยีสต์ชนิดหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม Bacillus ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเชื้อโปรไบโอติกแต่ละตัวเนี่ยเรามาพูดเกี่ยวกับพื้นฐานชีวิตความเป็นอยู่เรื่องของอาหารเรื่องของ ที่อยู่ของมันอะไรอย่างนี้ก่อนดีกว่าเพื่อให้ เข้าใจภาพรวมของโปรไบโอติกก่อนโปรไบโอติกเนี่ยเราเรารู้ละว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มันดีในร่างกายเนาะแล้วก็การทำงานของคร่าวๆของมันก็คือช่วยในเรื่องของการขับถ่ายระบบการย่อยอาหารบางทีบางกลุ่มเนี่ยอาจจะช่วยเรื่องของการดูดซึมได้ดีขึ้นบางกลุ่มก็ช่วยในการสร้างวิตามินที่ดีให้กับร่างกายของเราเนาะรวมถึงบางตัวเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดไขมันควบคุมน้ำหนักควบคุมน้ำตาลรวมไปถึงกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยก็มีมีการศึกษาหลายตัวเลยค้นพบว่า สุขภาพลำไส้ที่ดีเนี่ยส่งผลทำให้เรามีภูมิคุ้มกันหรือว่ามีร่างกายที่แข็งแรงด้วยแบคทีเรียบางตัวเนี่ยในลำไส้เนี่ยมันจะสร้างสารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันออกมาในลำไส้แล้วก็ร่างกายเนี่ยดูดซึมแล้วเอาไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายเมื่อกี้พูดถึงตัวที่ดีเนาะแล้วก็มีตัวที่ไม่ได้ทำอะไรก็คือมีอยู่อยู่อย่างนั้นแหละอาจจะช่วยหรือไม่ได้ช่วยอะไรเราแต่ว่าไม่ได้ทำให้เกิดโทษอะไรไงแล้วก็กลุ่มกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่นอกจากอยู่แล้วแย่งอาหารเราแล้วแล้วก็ยังทำให้เราสุขภาพไม่ดีร่างกายโทรมภูมิคุ้มกันบกพร่องไขมันเพิ่มขึ้นน้ำตาลเพิ่มขึ้นเป็นโรคต่างๆตามมาได้อันนี้ก็คือกลุ่มที่มันไม่ดีนอกจากนี้แหละในกลุ่มที่ไม่ดีบางตัวมันยังปล่อยสารพิษออกมาด้วยเขาเรียกว่า toxin เรียกรวมๆว่า toxin toxin เนี่ยเป็นสารพิษชนิดหนึ่งที่เวลาร่างกายเราได้รับเนี่ยแหละมันจะเหมือนเป็นการกระตุ้นการอักเสบ การอักเสบเนี่ยเวลาเกิดขึ้นในส่วนใดๆของร่างกายมันไม่ดีหรอกมันก็คือเป็นการกระตุ้นทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานผิดปกติไปไปเกิดการอักเสบเกิดอาการบวมร้อนหรือว่าเกิดปฏิกิริยาต่างๆหากเป็นมากๆเนี่ยหรือว่าเกิดซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยอาจจะพัฒนาลุกลามกลายเป็นมะเร็งได้สามตัวเนี่ยทั้งทั้งดีทั้งกลางทั้งไม่ดีเนี่ยมันรวมอยู่รวมกันในลำไส้ของเราซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่ไม่เท่ากันบางคนมีตัวดีเยอะบางคนมีตัวไม่ดีเยอะจะทำให้ร่างกายของเจ้าของร่างคนนั้นน่ะแสดงออกต่างกันด้วยในคนที่มีสัดส่วนของตัวที่มันดีเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงเนาะระบบการขับถ่ายดีระบบการย่อยอาหารดี แล้วก็เรื่องของรวมไปถึงบางคนเนี่ยภูมิคุ้มกันดีอารมณ์ดีแล้วก็แสดงออกมาถึงผิวพรรณด้วยเลยพอขับถ่ายดีเนี่ยผิวพรรณก็ดีตามให้ด้วยเพราะบางคนเนี่ยไม่ค่อยขับถ่ายเนาะมีแบคทีเรียที่ไม่ดีอยู่เยอะไม่ได้ค่อยขับถ่ายไม่ได้ขับสารพิษออกมาเนี่ยนอกจากจะท้องผูกบางคนก็ท้องเสียปวดมวนท้องอยู่บ่อยๆบางคนก็ภูมิคุ้มกันอ่อนแอไม่ได้ขับสารพิษออกจากร่างกายเป็นประจำเนี่ยก็ทำให้ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งได้ด้วยซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาของคนที่มีเชื้อที่มันไม่ดีอยู่ในร่างกายอยู่เยอะเนี่ยก็คือการเติมเชื้อดีๆเข้าไป เติมเชื้อโปรไบโอติกเข้าไปปัจจัยที่จะมีผลทำให้คนคนนึงมีแบคทีเรียที่ดีหรือว่าแบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ยอาหารเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งเลยเนาะนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตความเครียดการออกกำลังกายการพักผ่อนการดูแลตนเองมาดูปัจจัยแรกเรื่องของอาหารกันก่อนดีกว่าอาหารที่จะมีผลทำให้แบคทีเรียที่ดีเนี่ยมาอยู่ในลำไส้ของเรามากขึ้นก็จะเป็นพวกผักพวกผลไม้พวกที่มีกากใยอาหารสูงๆพวกเนี่ยแบคทีเรียชนิดดีแลคโตบาซิลลัสชนิดดีบิฟิโดแบคทีเรียมชนิดดีเนี่ยจะชอบส่วนอาหารที่แบคทีเรียที่ไม่ดีต่อร่างกายเนี่ยจะชอบก็คืออาหารที่คนส่วนใหญ่ชอบกินมากกว่าก็คือเรื่องของอย่างเช่นของทอดของมันเนาะของหวานคาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลต่างๆแบคทีเรียที่มันไม่ดีเนี่ยพวกเนี้ยจะชอบย่อยชอบกินอาหารพวกนี้เป็นหลักเพราะอาหารที่เรากินเข้าไป เข้าไปสู่ในลำไส้ที่อยู่ของแบคทีเรียแล้วเนี่ยแบคทีเรียเนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นอยู่กับว่าอาหารชนิดไหนตามที่พูดไปเมื่อกี้เนาะถ้าเป็นอาหารชนิดดีแบคทีเรียชนิดนั้นก็จะโตขึ้นขยายพันธุ์ได้มากขึ้นแล้วก็จะไปลดจำนวนประชากรของแบคทีเรียที่มันไม่ดีลงในขณะเดียวกันตรงกันข้ามถ้ากินอาหารที่มันไม่ดีของทอดของมันแป้งน้ำตาลเยอะเนี่ยก็จะไปทำให้แบคทีเรียที่มันไม่ดีเติบโตมากขึ้นแล้วก็ไปเบียดไปลุกลานแบคทีเรียที่มันดีตรงนี้มันจะเป็นสมดุลที่เกิดขึ้นอยู่ในลำไส้ของเราตลอดเวลานะมีการเกิดมีการตายมีการแบ่งตัวใหม่มีการเข้ามาครอบครองของแบคทีเรียต่างๆมากมายเนี่ยรวมถึงมีการเปลี่ยนเจ้าประจำถิ่นไปไปมาตามที่อาหารที่เรากินแต่ว่าถ้าเรากินอาหารชนิดใดนานๆโดยเฉพาะอาหารที่มันไม่ดีต่อร่างกายของเราเนี่ยนานๆเนี่ยแบคทีเรียที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาครองถิ่นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆละทำให้สุขภาพเราพังระบบย่อยอาหารเราพังภูมิคุ้มกันเราพังพอมันพังไปเรื่อยๆเนี่ยการที่จะกู้คืนมันกลับมาเนี่ยมันสามารถทำได้ยากมากๆมันต้องใช้เวลาเป็นเดือนหรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายเดือนมากๆเลยในการที่จะฟื้นฟูแบคทีเรียให้มันกลับมาในการเติมแบคทีเรียชนิดต่างๆเนี่ยที่มันช่วยในการทำงานของร่างกายที่มันดีเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยให้มันกลับเข้ามาสู่ร่างกายของเราหลักการในการที่ทำให้มันกลับมาเนี่ยก็คือมีอยู่สองวิธีหลักๆวิธีการแรกก็คือกินตัวแบคทีเรียที่มันดีเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายของเราเลยตรงเลยกับอีกวิธีหนึ่งก็คือกินอาหารที่แบคทีเรียชนิดดีหรือโปรไบโอติกเนี่ยชอบเข้าสู่ร่างกายทำให้มันเอาอาหารนี้ไปเอาไปใช้ได้ดีในขณะที่ตัวที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่ชอบอาหารชนิดนี้มันก็จะไม่มีอาหารมันก็จะค่อยๆลดจำนวนลงไปซึ่งอาหารที่โปรไบโอติกชอบเนี่ยเราเรียกว่าพรีไบโอติกตอนนี้มีสองคำศัพท์แล้วนะมีโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียชนิดดีที่อยู่ในร่างกายของเรากับอีกอันนึงก็คือพรีไบโอติกก็คืออาหารที่แบคทีเรียที่ดีเนี่ยชอบอาหารที่โปรไบโอติกชอบรากศัพท์ของคำว่าพรีไบโอติกเนาะ pre ก็แปลว่าก่อนเหมือนกับคำว่า pre order ที่เราสั่งออเดอร์ล่วงหน้าหรือว่า pre test ที่เราสอบก่อนล่วงหน้าอันนี้เนาะก็คือเป็นอะไรที่มันเป็นก่อนหน้านั้นเนาะ biotic ก็คือชีวิตเนาะก็คือตัวก่อนที่จะทำให้มีชีวิตหรือว่าก่อนที่จะทำให้โปรไบโอติกมีชีวิตได้ก็คือเราต้องเติมตัว pre เข้าไปเนาะไม่จำสัดส่วนนะครับก็คือมี pro กับมี pre prebiotic เนี่ยเป็นอาหารที่แบคทีเรียตัวดีที่มันชอบกลุ่มอาหารพวกเนี้ยก็จะเป็นพวกอาหารที่มาจากพวกผักผลไม้ซึ่งก็ต้องเน้นไปว่าเป็นผลไม้หรือผักชนิดที่มีไฟเบอร์สูงในผลไม้บางชนิดที่ไม่ค่อยมีไฟเบอร์แต่ว่ามีน้ำตาลอยู่เยอะหวานเยอะเนี่ยอาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีได้อย่างเช่นทุเรียนอย่างเงี้ยคิดว่ากินทุเรียนเยอะๆหรือว่ากินขนุนเยอะๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายได้รับพรีไบโอติกมากขึ้นเนี่ยแต่กลายเป็นว่ามีมีโทษกับตามมาเนาะเพราะฉะนั้นควรจะเลือกชนิดของผลไม้ด้วยเราจะเห็นได้ในหลายๆตัวที่เป็นพรีไบโอติกว่าเป็นโครงสร้างมันเป็นน้ำตาลโครงสร้างมันเหมือนน้ำตาลมากเลยกินแล้วจะอ้วนหรือเปล่ากินแล้วจะกลายเป็นว่าเหมือนกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปหรือเปล่าหรือว่ากินแล้วจะกลายเป็นน้ำตาลในเลือดสูงหรือเปล่าเนาะก็ต้องบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถดูดซึมตัวนี้ได้แต่ว่าแบคทีเรียเนี่ยชอบมากแล้วก็สามารถย่อยแล้วก็ใช้เป็นพลังงานใช้เป็นอาหารให้กับแบคทีเรีย ทำให้ร่างกายของเราอ่ะมีแบคทีเรียที่ดีที่มันมากขึ้นได้เอาละเราก็จะมาย่อยลงดูแต่ละตัวว่าพรีไบโอติกที่พบกันได้บ่อยๆหรือว่าที่พบได้ในอาหารเสริมบ่อยๆเนี่ยจะมีตัวไหนบ้างที่เราจะเจอเนี่ยมีอยู่สี่ตัวหลักๆตัวที่พบบ่อยที่สุดเลยก็คืออินูลินอินูลินนี้จากโครงสร้างก็เป็นน้ำตาลเหมือนกันเป็นน้ำตาลเชิงซ้อนต่อกันเป็นสายยาวๆพบมากในพวกหัวหอมกระเทียมต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มน้ำตาลเหมือนกันชื่อว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคารายตัวนี้จะชื่อยาวหน่อยบางทีเราจะย่อว่า เอฟ โอ เอส อันนี้ก็เป็นน้ำตาลเชิงซ้อนที่แบคทีเรียสามารถย่อยได้เหมือนกันเนาะตัวเนี้ยจะพบได้จากพวกอาร์ติโชกกล้วยดิบต่อมาตัวที่สามจะชื่อว่ากาแลคโตโอลิโกแซคคารายชื่อเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆอันนี้จะเป็น จี โอ ซี โตโอลิโกแซคคารายตัวเนี้ยจะพบมากในพวกพืชตระกูลถั่วที่เป็น ถั่วดำถั่วขาวถั่วเขียวตัวที่สี่ก็คือเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนนี้พบได้มากในพวกเห็ดสาหร่าย ข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ซึ่งเบต้ากลูแคนจะมีสรรพคุณอื่น นอกจากการเป็นพรีไบโอติกด้วยในในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเนาะสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสได้ดีขึ้น รวมไปถึงเรื่องของระบบทางเดินหายใจสำหรับบางคนที่เป็นภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้ละอองเกสรได้บ่อยเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการของอาการภูมิแพ้ได้ด้วยอันนี้ก็คือพรีไบโอติกที่เราพบได้คร่าวๆเนาะพอเราเติมพรีไบโอติกเข้าไปให้กับ ลำไส้ของเราแล้วเนี่ยสร้างสภาวะสร้างบ้านสร้างสังคมปรับพื้นที่ของบริเวณลำไส้ของเราเนี่ยทำให้มันน่าอยู่สำหรับแบคทีเรียที่มันดีแล้วแบคทีเรียที่ดีก็จะตามเข้ามาเอง พอมันตามเข้ามาเนี่ยมันก็จะมากินมาใช้อาหารที่มันอยู่ตรงนั้นเนาะทำให้มันเพิ่มประชากรมากขึ้นแล้วก็ไปลดจำนวนประชากรตัวที่มันไม่ดีลงและทีนี้พอแบคทีเรียที่มันดีมันได้กินพรีไบโอติกเข้าไปเนี่ย มันจะเอาไปทำเป็นอาหารทำไปปรุงอะไรของมันนี่แหละแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีตัวที่มันดีๆหรือว่าสารที่มันดีๆเนี่ยขับออกมาจากแบคทีเรียและร่างกายของเราดูดซึมได้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ประโยชน์ต่อไปได้เนาะสารกลุ่มเนี่ยเราเรียกว่า postbiotic เป็นคำที่สามแล้วนะ postbiotic ก็มาจากสองคำก็คือคำว่า post ที่แปลว่าหลังจากอย่างเช่นคำว่า post test ก็คือการที่สอบหลังจากที่เราเรียนอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วนี่คือคำว่าหลังจากเนาะ biotic ก็คือเรื่องของชีวิตเหมือนกันเนาะก็คืออะไรที่พอมันมีชีวิตเกิดขึ้นมามีสมดุลแบคทีเรียที่เกิดขึ้นมาหลังจากนั้นอ่ะมันเกิดเป็นสารตัวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเนาะเราเรียกว่า postbiotic postbiotic ก็จะมีหลากหลายมากขึ้นอยู่กับแบคทีเรียว่าแบคทีเรียนั้นเป็นแบคทีเรียที่ชอบกินอะไรแล้วก็เมตาบอลิซึมหรือว่ากระบวนการการทำงานในร่างกายของแบคทีเรียตัวนั้นเซลล์นั้นเนี่ยมันได้สารที่ดีอะไรขับออกมาให้กับร่างกายเราเนาะแต่ที่พูดถึงกันบ่อยๆเลยก็คือ short chain fatty acid หรือว่ากรดไขมันสายสั้น เราจะได้ยินคำว่า fatty acid หรือว่ากรดไขมันเนี่ยค่อนข้างมากในอาหารที่มีอาหารมันเยอะๆเนาะแต่ว่ามันจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแต่ว่าตัว short chain fatty acid เนี่ยเป็นไขไขมันที่ดีต่อร่างกาย ไขมันที่ดีเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างก็คือหนึ่งเลยด้วยความที่ตัวมันเองเนี่ยเป็นไขมันสายสั้นๆตัวเล็กๆร่างกายเนี่ยสามารถย่อยได้ง่ายแล้วเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ง่าย ร่างกายก็เหมือนกับรับรู้ว่าเอ้ยมี ไขมันสายสั้นๆเนี่ยดูดซึมเข้ามา เรามาย่อยไขมันตัวนี้ดีกว่า ร่างกายก็เลยสร้าง สารที่จะย่อยไขมันชนิดนี้สายสายนี้ออกมาเนี่ยทำให้มันเปลี่ยนถูกเปลี่ยนเป็นใช้เป็นพลังงานได้ พอร่างกายสร้างมาปั๊บมาย่อยตัวนี้ short chain fatty acid โดนย่อยไปหมดเสร็จปั๊บกลายเป็นว่าไอตัว short chain fatty acid ตัวนี้เนี่ยมันโดนย่อยไปหมดแล้ว แต่สารที่ร่างกายสร้างออกมาเพื่อย่อยไขมันเนี่ยมันยังมีอยู่ เนาะเพราะฉะนั้นมันไปไหนมันก็คือสารพวกเนี้ยมันก็เลยไปย่อยไขมันที่ร่างกายสะสมอื่นๆไว้ไหนๆก็ถูกสร้างออกมาแล้วไหนๆก็ถูกใช้ออกมา ออกมาแล้วเนี่ยย่อย short chain fatty acid ไปหมดแล้วนะก็เลยไปย่อยตัวอื่นๆในร่างกาย ทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ควบคุมไขมันในเลือดในร่างกายได้ดีขึ้น พูดง่ายๆเหมือนเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดปฏิกิริยาในร่างกาย หรือว่าเป็นจาระบีเป็นเป็นตัวเริ่มต้นนิดเดียว แต่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดปฏิกิริยาในการย่อยสลายไขมันมากขึ้น อีกอันนึงเลยก็คือตัวไขมัน สายสั้นพวกนี้เนี่ยพอมันถูกสร้างในลำไส้แล้วเนี่ยมันสามารถเคลือบลำไส้ เป็นชั้นบางๆได้ แต่ชั้นตรงเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายใดๆเนาะมันเป็นชั้นที่ทำให้ลำไส้เนี่ยมันสามารถทำงานได้ดีขึ้นดูดซึมได้ดีขึ้น แล้วก็ทนต่อแบคทีเรียที่มันไม่ดีเนี่ยได้มากขึ้น ข้อดีของ short chain fatty acid ข้อที่สามเลยก็คือตัวเนี้ยมีงานวิจัยพบว่าการที่มี short chain fatty acid เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดทำให้คนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น น้ำตาลในเลือดลดลง เมื่อมี short chain fatty acid จากการมี postbiotic ตัวนี้ สรุปตอนนี้เรามีอยู่สามคำแล้วนะครับ ก็คือ โปรไบโอติกคือแบคทีเรียชนิดดีพรีไบโอติกก็คืออาหารของแบคทีเรียที่ดี แล้วก็อันที่สามก็คือโพสไบโอติกก็คือสิ่งที่โปรไบโอติกแบคทีเรียที่มันดีเนี่ยมันผลิตให้กับร่างกายของเรา ต่อมาคำที่สี่ คำเนี่ยเกิดจากการที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สมัยใหม่เนี่ยมีการเอาทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกเข้ามาผสมด้วยกันเนาะแล้วก็พบว่าแบคทีเรียบางตัวเนี่ยมันสามารถสร้างอาหารให้กับแบคทีเรียตัวอื่นๆได้ด้วย ก็มีการเติมแบคทีเรียตัวนั้นเข้าไป เราก็เลยเรียกกลุ่มที่มีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกอยู่รวมกันเลยเรียกว่าซินไบโอติก ซินไบโอติกเนี่ยเป็นสะกดว่า S Y N เนาะไม่ใช่ S I N ซินหรือว่า sync เนี่ยก็คือเหมือนกับการทำงานร่วมกันการ co กันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะก็คือทั้ง pre ทั้ง pro เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยกันกระตุ้นทำให้ร่างกายของเราดีขึ้น
Healthy Life สุขภาพดีมีทางลัดกับเภสัชกรเมธัสกวินกุล สนับสนุนโดย Life by เอ็น เค
Life by เอ็น เค โรงงานรับผลิตสมุนไพรอาหารเสริมจากจังหวัดเชียงใหม่ เราให้บริการรับผลิตและสร้างแบรนด์สมุนไพร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร กาแฟ ชา และเครื่องดื่มผงชง มั่นใจคุณภาพด้วยมาตรฐานความปลอดภัยอาหารสูงสุดอันดับหนึ่งในเชียงใหม่ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน จี เอ็ม พี จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี และ HALAL Control ด้วยความมุ่งมั่นที่จะผลิตอาหารที่มีความปลอดภัยสูงสุด และมีคุณภาพที่ดีที่สุดให้แก่ผู้บริโภค เราพร้อมเป็นผู้สร้างความสำเร็จให้แก่เจ้าของแบรนด์ทุกท่าน ปรึกษาสร้างแบรนด์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม หก ศูนย์ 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 สี่ และ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม แปด ศูนย์ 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 สาม